คอต้องแข็งสุดๆเอ้ยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ สวัสดีนะครับผม ก็ ลงตรงนี้เลยอ่ะ มาแล้วนะสำหรับแก๊ง ไม่อยากว่าแก๊งดิต้องเรียกว่าทีมงานนะครับ ถ้าแก๊งมันเหมือนจะดูไม่ดี <laughs> ทีมงานสายบุญนะครับผม วันนี้ก็ เอาดินมาเข้าวัดนะครับ หลังจากที่ทำงานเนาะช่วงนี้ก็ ต้องทำบุญด้วยนะครับทำแต่งานอย่างเดียวไม่ได้เราต้อง เป็นผู้ให้บ้างนะครับ โอ้โหดูดิรถแต่ละคันนี่คือแบบ สุดยอดมากอะ ขับมาเมื่อกี้นี่โอ้ตอนแซง บนถนนลาดยางเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า สุดยอดอะแรงๆทั้งนั้นเลยมีเสียวด้วย คันไหนจะลงก่อนเลย อ๋อน่าจะคันนี้นะครับผม สักทีนะครับ1 5ขับเคลื่อนด้วยโครงของลุงเพชรแหลมสิงห์นะครับ ระบบเบรกก็น้ำมันนะครับผม ดุมรถของ อันนี้น่าจะอิสุว่าทำ พี่ดุมล้อหน้าของอะไรครับ ไฮแลนเดอร์อ๋อ นี่ ผมยังไม่ได้เอามาให้เลย นี่นะทีมงานสายบุญนะวัด หนองห้องนะครับ 2022
อะไร
สายบุญ
อ๋อสายบุญ
เอาเลยหลวงพี่
เอาแบบโหดๆเลยโอเคนะ
พี่ตา พี่ตาเต็มถนนเลยอ่ะ คันใหญ่มาก ไทยประดิษฐ์นะครับ ไอ้ ต้องทำเวลาหน่อยนะเพราะว่า ต้องไปเอาอีกเที่ยวนี่ โอ้ ง่ายแต่ละ แป๊บเดียวไง ไม่พอนาที ดูคันของพี่ต้าหน่อยนะครับ ถ้าลงมันนี่เขาบอกแล้วนะว่าไวมากนะครับ เรามาดูลงดิน นี่ แบบนี้ โอ้ทางโน้นเลยละ โอ้ดำกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับตอนนี้นะ เอา บึ้ม โอ้ยโอ้ สุดยอด โอ้ยติดอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ มาได้หรือเปล่า ก็ต้องแข็งสุดๆเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่มานะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ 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 โอ้ไม่มาเอ้ยคันนี้มาได้อ่ะ เออเป็นบางคันอ่ะคันนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เอาลงอีกแล้ว ปุ่ม สุดยอดเลยนะครับ เอาเล่นฝุ่นอีกแล้ว เอา เอ้ย เอาเอาตอนนี้ <laughs> เอารถกลับบ้านกลับไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ ไม่ไหวอ่ะอันนี้ก็ไม่ไหวอ่ะท่านผู้ชม โอ้พยายามจะเอาขึ้นให้ได้นะเพราะว่า รถดึงไม่พอนะโอ้ยดิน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  โอ้โหโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหยกล้อโชว์อ่ะ ยกล้อช่วยเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้โหไม่รอด เอา <laughs> เป็นไงล่ะแม่ <laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เอา แต่ต้องยอม คันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ รถดึงมีน้อยนะ รถดึงมีคันเดียวแต่ว่ารถอิต๊อกนั้นเยอะ ก็ไม่เพียงพอนะครับถ้าเกิดจะมารอดึงทุกคันก็ ไม่ไหวนะครับผมต้องคันไหนช่วยตัวเองได้ก็ต้องช่วยนะครับบอม อ้าว ได้หรือเปล่า ได้ไหมลูกเป๊ะ แต่ต้องเขย่าช่วยแล้วแหละ เอ้าเขย่าอีก เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า <laughs> ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโดดโดด ได้แล้วนะครับผม ในตัวแรง สุดในทีมเลยนะแรงมาก <laughs> แต่ว่าไปไม่ไหว <laughs> ยกล้อช่วยก็แล้วอะไรก็แล้วนะออกไม่ได้นะครับ ต้องพึ่ง L40 โอ้ เออติดอะไรวะติดนิดเดียวอ่ะ โอ้เหลือดินเยอะอยู่เลยอ่ะ มันก็ว่าดินมันเปียกหรือเปล่า เอา เอา ใน โอ้สุดยอด <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้เพิ่งมาถึง <laughs> โอเคนะผมเจอกันคลิปหน้าครับไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ